จะพากันไปไส มา ข้ามมาเอา บ่แม่นหยัง อ้ายให้ขนม อ้ายก็เลยถ่ายรูปซื่อๆ คนไทย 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 ฮู้จักคนไทยบ่ เออ คนไทย เอาไปปันกันเด้อ สิพากันไปไส ไปไสเกาะ ไปไฮ่ ไปเด้อ ผมกำลังเดินทางจากปากซองสิเข้าปากเซนะครับ มาจากสาละวันพุ้นละ เห็นน้องลาวโบกมือไวๆ ก็เลยกลับรถมา เป็นของเจ้า
ขอบใจเด้อ
จ้า เอ้า ห่อเสื้อ แตงน้ำไปตาม จะซื้อหยัง พวง นี่บ่เฮือนเจ้าอยู่นี่บ่
แม่น อยู่แถวนี่แหละ
อยู่แถวนี่ เฮือนเราอยู่แถวนี่ หลักหยังนี่
หลัก 40
หลัก 40 แล้วจะเบิ่งเบี้ยทุเรียนแล้วก็สิเมือเลย เด้อ จ้า มา
โอ้ย ขอบใจเด้อ
จ้า น้องฝนเราขายคือเก่า ทุบมาละ ตัวใด ตัวใดเป็นตาแซ่บ หรือมากินบ้านปะ โลเท่าใดล่ะ
โล 50
50 นี่ นี่
เอาหน่วยนั้นบ่
คือปวกขึ้น
ใส่ปวกขึ้น
นี่ดิ
บ่แม่น
อีหยังเขาเอิ้น
พยาธิ
<laughs> คักก็ปวกอีก พยาธิว่าซั่น พยาธิอีหยังก็จะได้ขึ้นได้ ต้นสูงๆ อีหลีมีพยาธิได้ดินบ่
บ่แม่น
อันนี้ดิล่ะ คือบ่มีหนาม รุ่นใดนี่
รุ่นโลน
เออ สร้าง มันเป็นจั่งใดตัวนี้
ตัวนี้นี่มันเป็นบัวสีน้ำนมบ่วะ
สีขาว
แม่นๆ
บ่แซ่บ
แซ่บใด
เอาสิ
มันบ่เกี่ยว ตัวนั้นมันบ่สุก มันจะ
บ่ ถ้าบ่แซ่บคืนเงินติ ได้อยู่บ่ มาหาประกันคักแน่แท้
เอ้า เคยผ่า
บ่ ได้สร้างคืนเอาคืน คันเราหาประกัน คืนเงิน
เปลือกหนาหนา
เปลือกหนาบ่ บ่เอา คืนมา
เปลือกหนาหนา
ตัวนี้เด้ นี่ พื้นบ้านบ่
แม่น
เป็นจังไดตัวนี้
นี่ก็พื้นบ้านคือกัน
เป็นจังได ผลการวิจัยของแม่ค้าผู้ชำนาญการมากหลายปี ลมพร้อม
หอมหอมตัวนี้
สุกยัง
สุกแล้ว
เละหรือพอดี
พอดีแล้ว
มื้ออื่นแม่กินมื้ออื่น
กินมื้ออื่น
ได้
นี่มันยังแข็งอยู่เลย
บ่ เออ ขึ้น โยนขึ้น ตาสัง อันนี้เด้ นี่บักเขียบบ่นี่
นี่ตัวนี้นี่แซ่บ
ปอกมา สิกิน เอาขึ้นแล้วตาสังแล้วก็ปอก
เห็นจิ้วหลิวแบบนี้แซ่บเลยเด้อ
เออ มันคือเจ้าหั่นละ จิ้วหลิวนั่น น้อยๆ จิ้วหลิว เอาซ้ำนี่แหละ ทุบมาบัดนี้ จิ้วหลิวนี่ น้องฝนเราขายอยู่หม่องเก่าตรงนี้ก็ใกล้เบิดแล้วเด้อครับทุเรียนก็ได้น้อยลงเรื่อยๆป้าดตัวจิ้วหลิวอีหลีตัวนี้
จิ๋วหลีวาลี
ของแท้ ของแท้ลักสแปด บืดเนื้อ งามคือคนปอกนี่ รับประกันเลยตัวนี้โอ้ยติดมือเอาเบิดเอาเบิดละ แขนเลย ได้การอยู่เด้อเนื้อหลาย แซ่บของเราอีหลีจิ้วหลิว
นี่แม่โพหนึ่ง
ถ้าหน่วยใหญ่ผมว่าเฮาคือบ่เอาจิ้วหลิวซั่น ใช่ล่ะ
ฮะ
หน่วยใหญ่หน่วยหลายแล้วมันสู่จิ้วหลิวบ่ได้
มันเนื้อหลายคือกัน
บ่
โดย นี่กกตาง
ต่างแนวใด
นี่กกตาง นี่ก็กกตาง
กกต่างนี่คือจังไดอยู่นี่บ่มันกกทุเรียนบ่อยู่นี่
นี่ แบบว่ามันกกแบบนี้ก็ต่าง แบบ
ต่างแนวใดอยู่นี่
มันคนละพันธุ์หั้นนะตัวนี้พันธุ์โหลนมันก็มีเบิดกกมันก็มีแต่แนวนี้
พันโลน บัดนี้ถ้าเกิดเฮาเอาในเห็นไปปลูกกับโลนด้วยกันบ่
มันก็เป็นแนวนี้
อุ้ยคือดีแท้ เอาขึ้นตาสั่งเสียวพันธุ์มันแซ่บบ่บัดนี้พันโลน
แซ่บแต่ว่ามันจะเนื้อมันเป็นแบบว่า เนื้อมันเป็นสีน้ำนมแต่มันก็แซ่บได้
สีขาวเนื้อสีขาวคือโยเกิร์ตนี่
แต่ก็แซ่บได้
แต่จะตัวอะไร
บ่ตัวมัน
หาหน่วยแบบนี้บ่ได้บ่มันสิแข็งๆดีเด้
บ่ได้บ่
เนี่ยแข็งๆดี
เอาละเสียวพันธุ์มันพันโลนนั่นไปสั่งน้ำมันย่ามปอกให้มันน้ำนิดหน่อย เมื่อกี้นี่หกเอาลงก่อน สั่งไหม
วังมื้อนั้นอ้ายก็ขึ้นมาบ่
แต่บ่เปิด
บ่มื้อวันที่นั้นน้องไปเวียกอยู่เซไปแล่นเอกสารไปเรียนเด้ เลยว่าบ่ได้เปิด
สิไปเรียนอีกแล้ว มันหรูคัก
2 โลตอนนี้
ใส่ถุง เสียพันธุ์มันถ้าสมมุติว่าเฮาในไปปลูกมันก็สิเป็นพันธุ์โลนบ่
มันก็เป็นแบบนี้
บ้า คือไปบัดนี้
อีหลีมันเป็นพันธุ์แบบนี้คันปลูกพันธุ์นี้มันก็เป็นพันธุ์จั่งซี้หน่วยใหญ่ก็หน่วยใหญ่จั่งซี้
หน่วยใหญ่ก็จะเป็นหน่วยใหญ่
แม่น
ถ้าปลูกน้อยๆก็เป็นหน่วยน้อย
บ่แม่นว่า
แบบคนนั่นบ่
<laughs>
อันนี้มันบ่คือกันเห็นบ่มันต่างเห็นบ่นี่เห็นบ่
ต่าง
แล้วก็เหลืองๆนี่ก็ต่างบ่
ต่าง
ต่างกัน บอกง่ายๆคือทุเรียนพื้นบ้าน มันสิมี ลักษณะ ของต้นพันธุ์นี่มันแตกต่างกันออกไป ถ้าหน่วยเหลืองแบบนี้ ต้นเกิดขึ้นมาใหม่ก็เหลือง
บ่แม่นหมาก
ฮะ
หมาก
เออนั่นละหมากก็เหลืองอันนี้ถ้าเป็นเขียวๆจังซี่นี่หมากมันก็สิเป็นแบบนี้
แม่น
ถ้าพันธุ์หน่วยใหญ่ๆจังซี่ก็สิเป็นหน่วยใหญ่
แม่น
พันธุ์โลนก็เป็นพันธุ์โลน
แม่น มันหลายพันธุ์หลายบัดตัวพันธุ์ขมหั่นเฮาปลูกหั่น
พันขมก็มี
มี
บ่เอา
พันธุ์ขมหั่น
คันอยากขมก็สิกินผักกระเดาดอก
มันบ่ได้ขมปานนั้น
ก็จะหากินบักแนวอื่นดอกคันว่าพันขมอ่ะ
มันบ่ได้ขมปานนั้นแต่ว่าตั้งแต่ข้อยขายทุเรียนมาเคยพ้อลูกค้าคนหนึ่ง เราอยากกินพันธุ์ขมคันบ่มีพันธุ์ขมเราบ่เอาแล้ววะ
พันขม
ต้อง มันเป็นมันขมนิดๆแต่ก็หวานหวานนิดๆจังซี้นะ
บอกเล่าเมื่อหลัง
แล้วก็อยากได้สีขาวอีกบัวขาวคันบ่บัวขาวแล้วก็บ่เอา
อ๋อ
เลามักแบบนั้นนะ
เอาบีบใส่ของเราบ่มันขม
มักแปลกๆ
เลามัก
แต่เราไปว่างมาจากพุ่น ต้นมันไงตัวนะ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่เติบเดะ
ใหญ่แล้ว
ปลาโถ
ใหญ่เติบเดะ
ใหญ่ บ่
คันมีต้นใหญ่กว่านั้นแฮ่งขึ้นไว
มันสิหักบ่ใส่หลังรถไป
แฮ่งขึ้นไว
มันใหญ่ปานใดแต่ว่าปัญหาคือเขาจะข้ามได้บ่ เอาไปลองมังกร10ต้นได้ก็วัดป่าถ้าบ่ได้ก็คือ
อ้อ
ให้เขา
สิข้าม สิข้ามมาปลูกข้ามพู้นบ่ เขาสิให้เอาเมือลูก
บ้านเจ้า
เนี่ย
ไปเอาฟังพุ่นมาปลูก ข่อยจะเอาฟังไหนไปปลูก
อืม
เดี๋ยวหน่อยเอามาได้เฮาสิมาบ่ได้บ่
มันลบกันนะ จำเจ้าชื่อ สุรสมาพี่ข่อยซื้อลบเมื่อตอนนี้ <laughs> เอาตั้งไว้หันละ
ต้นใหญ่เลย
มาต้นใหญ่ดีใช่ล่ะ ตัว
นี่ก็ยังมี ต้นของเอื้อยก็นี่
มาฐาน เพื่อนบ้านอยู่บ่ล่ะเนี่ย งามไหม
โอ้คนนี้ของเอื้อยงามตำลังดอกขาย
นี่มันยังว่าเหลืองๆออกแน่
600 ป่ายของข่อยงามอ้าวขาย กันอยู่หันทั้ง7 6 10ก
ชี้แจงเรื่องพันธุ์ทุเรียนเด้อครับ มีอยู่ ต่อเรื่องมี ปัญหาคือตอนนี้ผมโมโหว่า ผมเสียเอาคำด้านได้บ่ สำหรับท่านที่อยากได้มาผู้ละ5ต้น10ต้น2ต้น3ต้นรวมๆแล้วตอนนี้ประมาณ1,100กับ700ต้น จะไปถามอันต่อหม้อมังกรเด้อความสูง น้องฝนยืนกันนะน้องฝน สูงเพียงเอิกแล้วพูน่ะบุราพูน่ะเพียงเอิกแล้ว <laughs> ผู้ใดอยากได้ค่อยว่ากันเดี๋ยวผมสิแจ้งข่าวว่าข้ามได้บ่อันนี้คือเสี่ยงดวงผมเอาไป10ต้น ถ้าถามบ่ได้ก็คือ ขอจักสิวางไหนนับเบิ่ง เอานับเบิ่ง เงินคำซ้ำสิหาได้ ยามใส่ไปปิวแวงแวง
เสียงเพียวมันบ่
ทั้งใบแดงใบเหลหาไว้กะบ่ยัง แม่นละมากับเสียงเพียว
คือบ่เห็นเรามาแวะเอื้อยพี่กายก็เล่าเรามารีวิวหาเอื้อยฮะ
โอเคครบแล้วจ้า
โอเคแล้ววะ แต่ว่าสิมาเอาทุเรียนนำอยู่เด้อถ้ามันโอเค
โอเค
เจ้าสิจื้อเขาได้บ่
ได้
เจ้าจื้อหม่องไหนความรอข่อยนี่บ่
แม่น
ข่อยรออยู่บ่ ฮะ โอ้ยอีหยังอีหยังเฮ็ดอีหยังจังซั่น
เอ้า
อีหยังสิ
คนรอบ่ธรรมดา
อีหยังน่ะเฮ็ดอีหยังเนี่ย อุ้มท้องอีหยังเนี่ย เดี๋ยวข่อยไปปักซองนี่ย่างเข้าไปนี่ เด็กน้อยนี่ถามนี่ลุงรอบ่ตอบรอก็เลี้ยงสิ้นเลี้ยงสนั่นเลย ข่อยรอบ่ลุงรอบ่
เหรอ
ฮะ
รอ
ข่อยบอกว่าข่อยสิเอารถไปใส่เอา
อ๋อบ่ได้เอาขึ้นมาเดียวเลย
อันนี้ได้ปีนึงแล้วมันบ่นี่แม่
แม่น
จักต้น
10 ต้น
10 ต้น
อันนี้คือได้ปีนึงแล้วเด้ปลูกนี่ก็คือขึ้นดูรวงเลย
แม่นขึ้นเลย
กระตาผู้ใดนี่
ก็ตะ
ตาเล่าอ่ะติ บัดนี้เฮาต้องเฮ็ดอีหยังมันบ่ปลูกทิ่มไว้ซื่อนี่
ปลูกที่ใหม่ปลูกก่อนมันมีพุ่นนี่ยังก็ใส่พุ่นขี้งัว้ขี้ไก่ขี้เป็ด
โอ บัดนี้ถ้าเกิดว่าเฮาไปตัดต่อใส่ยอดพันธุ์ดีได้บ่
ได้
ได้อีก
เออได้
ได้อีก
เฮาตัดเขาเห็นเขาต่ออยู่
บัดนี้เวลาปลูกเขาจะเอาตัดหากตัดหยังอยู่หรือปลูกเลย
ผู้ข่อยต้องปลูกนั่นน่ะเลยบ่ได้ตัดอีหยังดอก
ตัดหากมันเด้มันสิตายเด้
เอาอยู่ไทยเพิ่นบอกว่าเวลาปลูกหากมันขดตัดหากขดออกก่อน
โอ้เขาหันมันมีอันนั้นสูตรเขาก็ตัดบ้านเฮาบ่ตัดอีหยังดอก
ตัวนี้หันพื้นบ้านเฮาบ่ตัดเลยคันตัดแล้วมันสิตาย
นำเลย
นำเลย
มันจะขึ้นต้นแบบนั้นเลย
แบบนั้นเด้อสูงแบบนั้นเด้อ
ผมกำลังที่เข้าไทยแล้วครับแวะซื้อน้ำก่อนแซ่เห็ดจักหน่อย ก็เลยเอาผักให้น้องเราบ้านยังล่ะนี่
บันดู
มันดู
โดย
ผักอันเขาเอิ้นผักหยังนี่
น่าจะภาคเกษตร
ผักเกษตรตัวนี้เขาซื้อมา100,000เราตกใจอันนี้ผักตำลึงซื้อมา100,000คือกันเอาให้เรา
อ๋อ โดยขอบใจหลาย
ซื้อน้ำผู้เฒ่า 100,000อันนี้ก็ซื้อมา100,000น้ำผู้เฒ่า มีหยังบ้านให้เราอีก นะคะผู้ใดอยากได้ปุ๋ยก็มาซื้อน้ำเราเด้อ
ใจขอบใจหลาย
ระบาย8 รอบแล้วจะซื้อหยัง
ซื้อรถ
น้องรถ
โดย
หันมาง่ายเด้ออย่าลืมแวะกินเบียร์น้ำเราได้ ให้เจ้าไว้เลย พอแล้วเอาอีกอยู่ว่ะ พอแล้วให้พักเราให้น้ำ2 ตุก
ให้เพิ่นอีกตัวหนึ่ง
ให้ไม่ได้ขายวะ
บ่ให้
ให้น้ำใจ
โดย
โอ้ บ้านไม่ยังไงเราอีกเกรงใจเรา ฮะ
พอแล้วหลายแล้ว
พอแล้ว
โดย
โอ้อันนี้เป็นยูทูบเบอร์นะขอเข้าใจอยู่จำได้อยู่ วันนี้ต้องได้ค่าตัวแล้ววันนี้
<laughs> เพิ่นกำลังสีฟ้อนต้อนรับผ้าป่าจากเมืองไทยเด้อครับ จากศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจเพิ่นก็เลยฟ้อนแบบบ่เกรงใจ โซ่สเต็ปโซ่สเต็ปโซ่เอลโซ่เอล คัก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 
แอวใจแล้วว่าจังไงเงิน เออให้แอวใจ
บ้านยังพ่อเนี่ย
บ้านน้องลง บ้านน้องลง
ผ่าปลามาจากห้วยทับท่านศรีสะเกษครับมาลงบ้านหนองลงเมืองโพนทองจำปาสัก
เหมือนกันนะคะ เราเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษและนำผ้าป่ามาให้บ้านพี่เมืองหนองที่บ้านหนองดงเมืองโพนทองแขวงจำปาสัก
เพิ่นสิมาคนมาเนี่ย
มาคนเอาทุเรียน
โอ้ มาเราให้เล่าหน่วยหนึ่ง
มาคนเอาทุเรียนวันนี้
สมหมูสมหมู
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์ดังนะคะ เราเคยติดตามเขานะคะ
ไปส่องดูเรื่อยๆนะนี่หาผู้สาวเนี่ยเด้อ อันนี้บอกหาผู้สาวเนี่ยเด้อ
ฮะ โอ้ยนี่เดี๋ยวผมคิดว่าอยากผู้สาวหาเอา
กลับบ้านเบากลับบ้านบ่เราจะบ้านไกล
เหลือหลายบ่บัด เหลือหลายบ่ เดี๋ยวยกไปแจกเด็กน้อย
เอาไปเลยไปแจกเอา
ขนมขนม
ขนมโอเค เพราะว่าเขามีผ้าป่าด้วยนี่มาสมทบดูดิ
นี่ แย่แล้วมันจะห่วยจำท่านเลยแล้วอันแล้วจิกบักทุเรียนไปหน่วยหนึ่ง โอ้ยหมูสมหมูกันเงี้ย ผู้สาวมาเป็นรถพ่วงเลย
ไปซื้อเฮ็ดเนี่ยอยู่ห่านค่ะทางคอยเฮ็ด อันนี้ยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์ดังนะคะเนี่ย
เน่แต่คนงามๆ บาดแจกขนมแจกขนม แจกขนมก่อน
เดี๋ยวแจกหน่อยนี่
เอาแจกแจกแจก
แจกขนม แจกขนมนะคะลูก
เอาแล้ววานนี่
วันนี้ได้บุญไปด้วยกันรู้ไหมเนี่ย
เอาขนมขนมขนมปันกันปันกัน เอาลูกเอาคักอีหลี อย่าญาติกันอย่าญาติกันบ่ให้ญาติบ่ให้ญาติบ่ญาติกันลูกละ
คนละถุงคนละถุง
บ่ญาติกันบ่ญาติกัน
คนละถุง
เอาคนละอันเราคนละอัน
วันนี้เสียสีแดงเสื้อสีแดงแบ่งเพื่อนด้วย
แบ่งหมูน้ำแบ่งหมูน้ำ
แบ่งเพื่อนด้วย
แบ่งหมูน้ำเด้อ ได้กินหมูน้ำบ่เนี่ย
โอ้ยไหนคือมาเล่าถูกกูไปบ่ได้ไปบ่ได้เนี่ย
เหลือแต่ไล่ถังข้าวเดียว แจกเบิดไว้เนาะ ปัดขายนั่นเบิดเนาะ แม่ค้าขายเห็ดเด้อนี่ เบิดแล้วบ่
ขายเพิ่นแล้วจะไปสาหลาย
มานั่งรถโก้แต่บัดนี้ จ้าลุยลุย ผ้าป่าเพิ่นบ่ทันมาเด้อครับเพิ่นก็รออยู่ ผ้าป่ามาจากห้วยทับท่านครับเพิ่นเอามาทอด บ้านพี่เมืองนองครับทั้งเมืองโพนทอง ผมกำลังจะเดินทางกลับครับมีแต่ FC แหละครับที่นี่หลายแห่งบ้านนี้ ติดตามตลอดขนมสีเหลืองๆนี่จากป้าขนึงนิดจากน้องน้ำฟ้าทั้งนนทบุรีเด้อครับเพิ่นส่งมาให้ผมแจกเบิดแล้วล่ะนี่ปันกันแล้วก็มีส้มหมูเอาไปแจกทั้งพุ่น
มาถ่ายนี่มาถ่ายนี่
ใช่ มีส้มหมูจากน้องแคดดี้ปากเซ่มาแจก ส้มหมูนี่แจก ส้มหมูนี่แจก แจกผู้ใหญ่ขนมแจกเด็กหน่อย
หมอเนี่ยสั่งโต๊ะไปให้หลานหลานบ่ไหลเมื่อกี้ <laughs> ย่างบ่ทันเขาหมดละ
เอา
เพราะอะไรล่ะ
คะแนนแนมาไปที่ไหน
แม่นล่ะบ่
บ่ได้เงินติบได้แต่ส้มหมูมาติบ
ผู้ละอันผู้ละอันผู้ละอันขนมมาให้เด็กน้อยมาให้เด็กน้อย
ผู้เฒ่าก็อยากขนมคือกัน แย่แล้วมาจากศรีสะเกษและห้วยทับทัน วัดพอดี แก้มเบียร์แก้มเบียร์แก้มเบียร์ แนวแก้มมาแล้วแนวแก้ม
ถือเอาแน่ถือเอาแน่เอาอะไร
กับแก้มมาแล้ว ฮะ
ได้แล้วบ่เอาเถอะ เอาไปด่าเอาให้มันไปด่า เอาไปด่า
ส้มส้มส้มแก้มเบียร์ ซื้อหยังผู้สาวน่ะ
เดี๋ยวเอาให้เราในนี่
บ่กินเบียร์ บ่กินเหล้าบ่สูบยาการมานั่นบ่เล่นเล่นแต่สู้
สเปก
อีหยังอีหยังสเปก
สเปก มากหลายมากหลายมากหลาย
FC เพิ่นบ่รัก
สบายดีในบ้าน ในบ้านบ่นี่รูปหล่อดิ
ลูกบ้านด้วยกัน
จังแล้วรูปหล่อกว่าหมู่
กำนันกำนันกำนัน
กำนันกำนัน
ด้วยกว่าเก่า
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อ
ให้ได้มาอีกครับพี่หนา
รวยสุขภาพรวยแอวเด้อ
รวยสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเงินกระบุอึดใจ
คักอีหลี โพ่นท้องเพิ่นกำลังเริ่มดำหน้าเลยครับจังจะกระสูบน้ำแน่คันบ่ฮอด
กินแล้วบักเกียกกันจังหน่อย
โตแทนคนงามกำลังมา
หมักทุเรียนก็มีหอมหุยหุย
ได้กินฮอดบักทุเรียน
เกียกนี่บักเกียกก็เห็นใครบักเกียก
ไข่
นะของขอบเจ้า
ตะวันมีเครื่องหนึ่งอันนี้ให้ ขนมแจกเด็กหน่อยบุญผาป่าบางหันนี่เบิดแหละ
สาวแพทย์เพิ่นบอกแล้วฟังยาเพิ่น
ส้มเกี้ยง
ขอบใจได้หลาย
ส้มอีหลี
สมพูดสมอีดีแล้วว่ะ ขนมเขาว่ะ
แจกเล็กหน่อยบางหันบุญผาป่าเบิดเลย เธอไหนเธอไหม จื้อข่อยได้อยู่วะ
ไม่ได้
จื้ออะไร
นี่ก็กินนะ เขาก็สินั่งหาเพิ่นเองเนาะ นักบ่ได้บ่อยากไป
หน้าเฮาหรือว่ามารับจ้างนี่
น่าจะของ
บ่ได้รับจ้างบ่ ข่อยสิมาลำรับจ้าง
มาลงมาเลยตอนนี้สิ
วันเท่าไหร่
วันหนึ่ง100,000
ป้าเมื่อบายบาย ว่าสิมากินพิซซ่าน้ำนองอลิศนะครับเพิ่นย้ายงานแล้วเด้อครับย้ายงานแล้วบ่ฮู้ไปไส น้องอยู่นี่เพิ่นบอกว่าไปหาเฮ็ดงานทางในเมืองอุบลว่าซั่น เอ้า บ่ฮู้ว่าอยู่ไส คือกัน บรรยากาศฝั่งไทยก็ฮ้อนครับแดดๆ เขาก็ยังขนส่งเข้าลาวคือเก่าครับโครงการเขาบ่ทันแล้ว กินลมใหญ่